ค่ะ ผู้โดยสารชาวจีนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนที่เดินทางโดยสารจาก ประเทศจีนนะคะเที่ยวบิน เอช โอ หนึ่งสามสองห้า เส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่ เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติเชียงใหม่แล้วค่ะ เมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบห้านาที โดยได้รับการต้อนรับจากนายวิรพงศ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ พร้อมหน่วยงานด้านการท่องเที่ยว และผู้บริหารท่าอากาศยานเชียงใหม่ โดยเที่ยวบินนี้นะคะเป็นสายการบินแรกค่ะที่บินตรงจากประเทศจีนสู่จังหวัดเชียงใหม่ หลังทางการจีนนั้นยกเลิกนโยบายคุมโควิดแบบฉับพลัน กลับมาเปิดประเทศให้คนนั้นออกเดินทางได้ทั้งในและต่างประเทศตั้งแต่เมื่อวันที่ แปด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ สำหรับมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาวต่างชาติ ทางจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เตรียมความพร้อม ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศ ที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ในการเฝ้าระวังนักท่องเที่ยว โดยปฏิบัติตามแนวทางที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดเอาไว้ ด้วยการตรวจ การทำประกันชีวิตมูลค่า หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ และต้องครอบคลุมการรักษาพยาบาลโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยด้วยค่ะ สำหรับการเดินทางออกนอกประเทศของชาวจีนนะคะ ซึ่งมีไทยเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆ ส่งผลให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวนั้น กลับมาคึกคักขึ้นอีกครั้งค่ะ ส่วนสายการบินจากประเทศจีนที่จะบินตรงสู่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสายการบินถัดไปในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ ก็คือสายการบินสปริงแอร์ค่ะ เส้นทางกวางโจวเชียงใหม่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสายการบินที่อยู่ระหว่างดำเนินการขอใบอนุญาตทำการบินอีก สี่ สายการบินนะคะ ได้แก่สายการบินแอร์ไชน่าเส้นทางปักกิ่งเชียงใหม่ สายการบินเสฉวน เส้นทางเฉินตูเชียงใหม่ สายการบินไชน่าอีสเทิร์นเส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่ และสายการบินสปริงแอร์เส้นทางเซี่ยงไฮ้เชียงใหม่ค่ะ